รัศมีต้นฉบับตอนที่ 769 ในห้องอายุธบอกชาลูบรานี่ว่าพวกเธอจะต้องมีความหวังเพราะวิเรนดาดาดีริชียังคงมีความหวังและรัศมีจะต้องกลับมาเป็นปกติริชีต่อสู้กับทุกคนในครอบครัวเพื่อรัศมีถ้าจำเป็นจริงๆริชีก็สามารถต่อสู้กับคนทั้งโลกเพื่อรัศมีได้ให้พวกเธอเช็ดน้ำตาพวกเขาจะต้องสนับสนุนริชีด้วยความเชื่อใจให้พวกเธอลืมสิ่งที่นีลามพูดเกี่ยวกับรัศมีไปเพราะนีลามแค่อารมณ์ไม่ดีแต่นีลามก็ยอมรับรัศมีเป็นสะใภ้ของตัวเองแล้วพวกเขาจะต้องจับผู้หญิงคนนั้นให้ได้และผู้หญิงคนนั้นจะต้องรับผิดชอบต่ออาการของรัศมีมาริชกาแอบได้ยินคิดว่าเธอจะต้องจัดการกับอายุธโมเกลสเอาอาหารมาที่ห้องริชีรัศมีรีบไปหลบหลังริชีโมเกลสถามริชีว่ารัศมีจะหายเป็นปกติหรือไม่เพราะเธอมองเขาด้วยความหวาดกลัวริชีบอกว่ารัศมีจะหายดีในเร็วๆนี้โมเกลสเดินจากไปรัศมีดูอาหารบอกว่ามันเป็นอาหารจานโปรดของเธอจากนั้นเธอก็นั่งลงเพื่อกินอาหารริชีบอกให้เธอนั่งกินที่โซฟาแต่เธอปฏิเสธบอกเธอยังไม่ได้ล้างมือริชีให้เธอไปล้างมือที่ห้องน้ำรัศมีบอกให้เขาให้สัญญากับเธอว่าเขาจะทำตามทุกอย่างที่เธอต้องการริชีให้สัญญากับเธอรัศมีเดินไปที่ห้องน้ำมาริชกาอยู่ที่ทางเดินคิดว่าอายุธจะต้องไม่พบหลักฐานใดๆที่กล่าวหาเธอได้คาริชมาบอกมาริชกาว่านีลามไม่สบายอยู่แต่ก็ยังถือศีลอดเพื่อวิเรนดาแต่รัศมีกลับร้องขออาหารและไม่ยอมถือศีลอดเพื่อริชีมาริชกาบอกว่าไม่ต้องไปสนใจเพราะคนบ้าจะถือศีลอดได้อย่างไรคาริชมาเดินจากไปมาริชกาคิดว่าเธอจะต้องใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้ในห้องริชีดูรูปงานแต่งงานของเขาและเธอคิดว่าตอนที่พวกเขาแต่งงานกันเขาทำตัวห่างเหินจากเธอแต่ตอนนี้เขาต้องการจะให้เธอกลับมาหาเขารัศมีออกมาจากห้องน้ำและนั่งลงเตรียมกินอาหารมาริชกามาจับมือห้ามรัศมีไม่ให้กินอาหารบอกให้รัศมีลุกขึ้นรัศมีรู้สึกกลัววิ่งไปหลบอยู่ข้างตู้เสื้อผ้าริชีถามว่าทำไมเธอถึงห้ามรัศมีไม่ให้กินอาหารมาริชกาบอกนีลามกำลังถือศีลอดอยู่แม้ว่าจะไม่สบายก็ตามและรัศมีจะต้องถือศีลอดให้เขาริชีบอกเขาไม่เชื่อเรื่องพวกนี้สิ่งสำคัญสำหรับเขาคือรัศมีเท่านั้นมาริชกาถามว่ารัศมีไม่สามารถถือศีลอดให้เขาได้แม้จะเพียงเล็กน้อยอย่างนั้นหรือริชีบอกเขาไม่สามารถทนเห็นรัศมีหิวได้และรัศมีไม่จำเป็นจะต้องถือศีลอดเพื่อขอพรให้เขามีอายุยืนยาวเพราะเธอนั้นเคยช่วยชีวิตเขาไว้หลายครั้งแล้ว มาริชกาบอกถ้าเธอเป็นรัศมีเธอสามารถถือศีลอดเพื่อเขาจนลมหายใจสุดท้ายได้และมาริชกาก็เดินจากไปนีลามอยู่ในห้องคิดว่าริชีสูญเสียความสุขเพราะรัศมีดาดีมหานีลามบอกให้นีลามดื่มน้ำผลไม้นีลามบอกเธอกำลังถือศีลอดอยู่เธอจะไม่ดื่มดาดีก็ยืนกรานให้ดื่มน้ำผลไม้หรือไม่ก็กินอาหารบ้างเพราะจะไม่สบายได้นีลามยังคงปฏิเสธต่อมาคาริชมามาหานีลามบอกว่ารัศมีไม่ได้ถือศีลอดนีลามบอกว่าไม่เป็นไรเพราะรัศมียังไม่หายเป็นปกติและไม่เข้าใจในเรื่องการถือศีลอดคาริชมาจะแย้งแต่นีลามบอกให้ปล่อยเรื่องนี้ไปและดาดีก็ได้พูดเรื่องนี้กับเธอแล้วเช่นกัน ที่ในห้องริชชีบอกให้รัศมีกินอาหารรัศมีไม่ยอมกินถามเขาว่าที่อีกฝ่ายพูดเรื่องการถือศีลอดหมายความว่าอย่างไรริชชีบอกมันไม่ได้สำคัญอะไรรัศมีก็บอกว่าเธอคนนั้นบอกว่าถ้าตัวเธอไม่กินอาหารเขาจะตัวสูงขึ้นริชชีบอกมันหมายความว่าตัวเขาจะมีอายุยืนยาวต่างหากบอกให้เธอกินอาหารแต่รัศมีปฏิเสธเธอก็บอกว่าถ้าเขาอายุยืนยาวเขาก็จะได้ช่วยเหลือทุกคนและได้เล่นกับเธอเธอบอกให้เขายิ้มอายุของเขาจะเพิ่มขึ้นริชชีคิดว่าสิ่งนี้เรียกว่าเนื้อคู่และหัวใจของรัศมีกำลังคิดถึงเขาต้องการที่จะให้เขามีอายุยืนยาวมาริชกากลับมาที่บ้านอย่างมีความสุขบอกทุกคนว่าไม่ได้มีใครสงสัยเธอเลยเธอคิดว่าเธอมีโอกาสที่จะได้แต่งงานกับริชชีอีกครั้งคิรันก็ถามว่ารัศมีเป็นบ้าหรือว่ามาริชกาที่เป็นบ้ากันแน่มาริชกาก็ถามแม่ว่าใครจะไปอยู่กับคนบ้าบอกว่ารัศมีตอนนี้กลายเป็นเด็กไปแล้วโซนันก็ถามว่ารัศมีสามารถหายเป็นปกติได้มาริชกาบอกหมอก็พูดชัดเจนว่ารัศมีจะกลับมาเป็นปกตินีลามนั้นจะไม่ให้รัศมีอยู่ที่บ้านครอบครัวโอเบอรอยตัวเธอก็เลยบอกให้ริชีรัศมีมาอยู่ที่บ้านนี้เพื่อที่เธอจะได้ริชีกลับคืนมาแต่ฝ่ายริชีปฏิเสธคิรันบอกถ้ามาริชกาถูกจับได้ก็ต้องติดคุกมาริชกาบอกแต่ว่าเธอนั้นยังไม่ถูกจับและรัศมีก็ไม่สามารถทำอะไรเธอได้ในตอนนี้ตัวเธอจะไม่ยอมติดกับดักและต้องการริชีกลับเข้ามาในชีวิตส่วนรัศมีไม่ได้ถือศีลอดซึ่งนีลามจะต้องไม่พอใจอย่างแน่นอนคืนนั้นที่บ้านครอบครัวโอเบอรอยริชีขึ้นมาบนดาดฟ้าและขอให้ดวงจันทร์ปรากฏบนท้องฟ้าเนื่องจากรัศมีกำลังหิวและเธอถือศีลอดเพื่อเขา อายุธมาถามริชีว่าริชีได้ถือศีลอดเพื่อรัศมีหรือไม่ริชีบอกว่ารัศมีถือศีลอดเพื่อเขาเพราะรัศมีได้ยินมาริชกาพูดเกี่ยวกับการถือศีลอดทันใดนั้นริชีก็เห็นรัศมีเดินมาหาเขารัศมีบอกเขาว่าเธอหิวแล้วเธอเห็นอายุธก็รู้สึกกลัวและหลบไปอยู่ข้างหลังริชีอายุธบอกเธอว่าเขาต้องการเป็นเพื่อนกับเธอแต่รัศมีปฏิเสธอายุธเดินจากไปรัศมีก็ไปนั่งบนชิงช้าริชีไกวชิงช้าให้รัศมีทั้งสองต่างก็รู้สึกมีความสุข